เท่ากันเลยใช่ไหมคะ จ้ะ อันนี้มันเป็นแปดสิบก็ยังไงก็สองเจ็ดห้าดีสโตนสองเจ็ดห้าดีสโตนสองเส้น นอกสองในสองไปทาง
ร้อย
เส้นนะคะ ห้า ในเท่าไหร่หนู เบอร์อะไรคะพี่
อ่ะ
ดีสโตนสองเจ็ดห้า
นี่ครับวันนี้ลุงมาซื้อยางในดีสโตนยางนอกดีสโตนนะครับ
ขอบคุณค่ะ แปดร้อยสี่สิบสองค่ะ
บอกลูกมั่งได้เหรอ
ได้เศษได้
นี่สองบาทอะ
ได้
ได้อีกสองวันนี้ ลดให้มั่งไม่ได้เลยครับ
ผมบอกเลยผมขายถูกที่สุดแล้วแหละ <laughs> ผมไม่อยากจะลดตรงไหนเลย กำไรเท่าแบบนิดหน่อยมากเลย
ได้
แล้วได้เศษสองบาทนะครับ ได้สี่สิบถ้วนนะครับ เดี๋ยวแถมอย่างอื่นไปอ่ะเดี๋ยวแถมดับเพลิงไป
หาอะไรแถมไป
พี่ได้ยังดับเพลิงได้ยัง นี่ โอ้ยเอานี่ไปก่อน ติดรถติดเรือติดบ้านไว้ ช่วงนี้ไฟไหม้ กำลังฮอต อืมผมก็ อ่ะ ผมแถมดับเพลิงไปดับเพลิงขวดร้อยกว่านะครับ ดับเพลิง ไปนะครับ นี่แถมไป
แปด
<laughs> อย่าลืมยางในนะครับยางนอกนะครับ นี่
เท่าไหร่ แปด ไม่ใช่แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบจ้ะ
แปดร้อยสี่สิบค่ะ อีกสี่สิบ
เดี๋ยวรอ